เลยนะคะเรียนเชิญท่านรองนะคะที่มาจากแม่ฮ่องสอนท่านรองปานนะคะว่าแม่ฮ่องสอนเองก็ทำเมืองแห่งการเรียนรู้เช่นกันอยากให้ท่านได้นำเสนอในเรื่องของกรณีศึกษาที่แม่ฮ่องสอนมาเล่าสู่ทุกคนฟังหน่อยว่าเป็นอย่างไรบ้างเรียนเชิญได้เลยค่ะ
ก็ขอบคุณบพทนะครับที่ให้เกียรติเมืองแม่ฮ่องสอนเนาะเมืองเล็กๆเมื่อกี้ท่านนายกบอกกาฬสินธุ์นี่อันดับ3อันดับ5นะ แม่ฮ่องสอนผมนี่อันดับ1เลยครับท่านนายก <laughs> ขอเขียนในแง่ความยากจนนะครับในระดับจังหวัดเนี่ยครับอันดับ1มา หลายทศวรรษแล้วนะครับ ก็นั่นจะเป็นปัญหาความท้าทายของจังหวัดแม่ฮ่องสอนแต่อย่างไรก็ตามในแง่ของเมืองแม่ฮ่องสอนเนี่ยเอาจริงๆมีบริบทที่ค่อนข้างแตกต่างจากตัวจังหวัดอยู่นะครับในขณะที่ พูดถึงแม่ฮ่องสอนในภาพรวมเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนจะนึกถึง พื้นที่ที่มีป่าไม้อุดมสมบูรณ์มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์อะไรลักษณะนั้นนะฮะ ก็ใช่ฐานงานเดิมของจังหวัดแม่ฮ่องสอนส่วนใหญ่จะไปแนวนั้นก็จะไปเป็นในเรื่องของ Ecosystem Eco Tourism การพัฒนาฝีมือแรงงานการเข้าถึงการศึกษา หรือแม้แต่งานเรื่องความเหลื่อมล้ำใช่ไหมครับจริงๆแล้วงานในเชิงมหภาคระดับจังหวัดของแม่ฮ่องสอนยังขาดนะครับเราไปเน้นเรื่องการศึกษาในเชิงสังคมวิทยามนุษยวิทยาซะมาก เราไปเน้นในเชิง สิ่งแวดล้อมซะมากแต่ว่างานฐานเดิมในแง่ของ ความเหลื่อมล้ำเนี่ยในเชิงบริบทมหภาคทั้งจังหวัดเนี่ยยังค่อนข้างมีน้อยอยู่นะครับซึ่งถ้าทางยูเนสโกสนใจนะครับเรียนเชิญที่แม่ฮ่องสอนได้เลยนะครับเพราะในประเทศที่ความเหลื่อมล้ำสูงเป็นอันดับต้นๆของโลกอย่างประเทศไทยนะจังหวัดที่ยากจนอย่างแม่ฮ่องสอนเนี่ยในภาพความเหลื่อมล้ำมันชัดทุกมิติเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น equality หรือ equity ก็ตามนะครับ แต่อย่างไรก็ตามพอโฟกัสเข้ามาที่เมืองนะฐานงานเดิมของเราเนี่ยอย่างที่เรียนนะครับมันก็จะกระจุกตัวอยู่ในกลุ่มของงานสังคมวิทยามนุษยวิทยาเป็นฐานงานเก่าที่ทรงพลังมากท่านจะเห็นว่าถ้าท่านไปดูนะเรายากจนที่สุดก็จริงนะครับแต่ว่าพอเราไปดูเรื่อง safety index หรือว่า happiness index เนี่ยทางของจังหวัดแม่ฮ่องสอนหรือเมืองของแม่ฮ่องสอนของเราเนี่ยอยู่ลำดับสูงอันดับต้นๆทั้งนี้เนื่องด้วยว่าเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ ที่อยู่ตรงกลางของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยมีพฤติกรรมนะฮะหรือว่ามีคุณลักษณะโดยธรรมชาติเป็นศูนย์กลางเกษตรกรเป็นเมืองศูนย์กลางเกษตรกรรมของทั้งจังหวัดแม่ฮ่องสอนทำให้ตัวเมืองเองจริงๆเนี่ยที่มีพื้นที่แค่ไม่ถึง 1% เนี่ยแต่กลับมีผลิตภาพมวลรวมเนี่ยเกิน 25% นะฮะราวๆ 25% ของทั้งจังหวัดมันทำให้คนเมืองแม่ฮ่องสอนเองจริงๆแล้วไม่ได้จน คนที่จนคือคนในจังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งเป็นคนในชุมชนเกษตรนอกเมือง เนี่ยแหละครับเมืองแม่ฮ่องสอน เลยค่อนข้างที่จะเป็นเมืองที่ lovely น่าอยู่นะฮะคนส่วนใหญ่เป็นชนชั้นกลางทางเศรษฐศาสตร์นะและมีชีวิตอยู่ใน เมืองที่มีฐานทางสิ่งแวดล้อมค่อนข้างดี อย่างนี้นะฮะเป็นต้นนะครับซึ่งนี้เป็นบริบทที่แตกต่างระหว่างเมืองแม่ฮ่องสอนกับจังหวัดแม่ฮ่องสอน แต่ทำให้ พอมองในเชิงของทางสังคมนะทำให้เมืองแม่ฮ่องสอนเราเนี่ยมีฐานทางสังคมที่ค่อนข้างเข้มแข็ง มี social capital สูงนะครับ ถ้าจะพูดในแง่นั้น มีส่วนร่วมทางสังคมค่อนข้างสูง ถึงแม้ว่าเราจะมีประชากรแฝงสูงคล้ายๆกับกรณีของสระบุรีนะครับ แต่ว่าปรากฏว่าประชากรในเมืองของเราทั้งที่เป็นประชากรท้องถิ่นและประชากรแฝงเนี่ย มีส่วนร่วมค่อนข้างสูงในทุกงานของเทศบาลนี่คือข้อแตกต่างนะครับ งานที่โดดเด่นของเราในช่วงหลายปีที่ผ่านมาอย่างเช่น พิพิธภัณฑ์มีชีวิต Living Museum เมื่อ 10 กว่าปีก่อนนะซึ่งได้รับรางวัลระดับประเทศนะครับ ได้รับถ้วยจากท่านพระเทพ เป็นการปลุกพลัง ทางสังคมเนี่ยขึ้นมาในช่วงนั้นนะครับ มันเหมือนลักษณะของการ เชื่อมต่อองค์ความรู้เดิมทั้งหมดร้อยเรียงกันขึ้นมา และจัดเรียงอย่างเป็นระบบครั้งแรก ซึ่งนั่นคืองาน
ซึ่งปี 67 ทางบพทก็สนับสนุนเมือง
ปีนี้
ปีนี้ด้วยใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับใช่เพราะมันมีความท้าทายใหม่เข้ามาครับ เราจำเป็นที่จะต้องปลุกมันขึ้นมาอีกรอบ มันมี dot ใหม่ ๆ เกิดขึ้น เราจำเป็นต้อง connect the dot ที่เกิดขึ้นใหม่เนี่ยอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เรามีโครงการ Smart City เกิดขึ้นนะฮะเรามีการ install เทคโนโลยีเข้าไป คนแม่ฮ่องสอนใช้ Wi-Fi ฟรีเกือบทั้งเมืองนะฮะ ในขณะที่ส่วนอื่นของแม่ฮ่องสอนแทบจะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ด้วยซ้ำอย่างเงี้ยครับ มัน <laughs> แม้แต่ในระดับจังหวัดเองความเหลื่อมล้ำก็มีให้เห็นชัดๆเลยนะในกรณีของแม่ฮ่องสอนเป็นต้นนะนั่นแหละครับฐานงานเดิมของแม่ฮ่องสอนก็จะเป็นเรื่องนี้แหละคือฐานทางสังคมวิทยาที่ค่อนข้างเข้มแข็งครับ แต่ก็ยังขาดในเรื่องของ งานพาณิชยกรรมอุตสาหกรรมและการศึกษาแนวนั้น ซึ่งเรามุ่งไปทางนั้นครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านรอง